สวัสดีค่ะ พบกับการเวกเล่าเรื่อง วันนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาของ สิบสอง ราศีที่เมื่อมีดาวเกตย้ายในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้แล้ว ราศีต่างๆ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ราศีใดจะมีเด็กให้โชค และราศีใดจะพลิกกลับมาเป็นเศรษฐี มีเงินไหลเข้ามาอย่างมากมาย และรับโชคฉ่ำฉลองสงกรานต์นะคะ ทุกราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ โดยที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เราจะต้องระมัดระวัง และในช่วงนี้เราจะมาดูดวงของแต่ละราศีกันนะคะ เนื่องจากดาวเกตจะย้ายในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ ใน สิบสอง ราศีจึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนั้น เรามาดูตามรายละเอียดดังต่อไปนี้เลยค่ะ เริ่มกันที่คนราศีเมษ ในช่วงหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด ดาวเกตจะย้ายออกจากเรือนอริแล้วนะคะ คนราศีเมษ ถ้าคุณมีสิ่งที่คาดหวังไว้ในสองเดือนที่ผ่านมา ในช่วงนี้คุณจะได้รับการอนุมัติค่ะ ถ้าหากคุณมีลูกหนี้ ช่วงนี้ลูกหนี้จะเริ่มทยอยคืนเงินให้กับคุณนะคะ และคุณยังมีโอกาสที่เด็กจะให้โชคด้วย หรือคุณอาจจะมีเด็กมาติดพันก็ได้นะคะ ราศีพฤกษ์ คนราศีพฤกษ์ในสองเดือนนี้จะเริ่มมีข่าวดีในเรื่องของการงาน เรื่องของบ้าน เรื่องของรถ และศัตรูที่คอยขัดขวางของคุณก็จะเริ่มแตกไปเองนะคะ ราศีเมถุน คนราศีเมถุนในช่วงนี้คุณจะมีโอกาสใหม่ๆที่วิ่งเข้ามาหาคุณมากขึ้นนะคะ คุณจะได้รับข้อเสนอที่ดี และอาจจะมีหลายสิ่งให้คุณได้เลือกที่จะตัดสินใจนะคะ แต่คุณอาจจะได้กระทบกระทั่งกับคนใกล้ตัวบ้าง ให้คุณระวังคนที่อาจจะเสแสร้ง แฝงตัวเข้ามาหาคุณในคราบของคนดีค่ะ ราศีกรกฎ หลังวันที่ ยี่สิบแปด คนราศีกรกฎอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ หากคุณกำลังรอคอยในเรื่องของเงิน ลุ้นในเรื่องของเงิน คุณมีโอกาสจะได้เงินเข้ามาปลดหนี้และพลิกโอกาสเป็นเศรษฐีได้ด้วยนะคะ ราศีสิงห์ ช่วงนี้คนราศีสิงห์จะมีเซนส์ที่ค่อนข้างแรงนะคะ ฝันแม่นด้วยค่ะ ให้คุณเชื่อในความรู้สึกของตัวคุณเองนะคะ นั่นจะทำให้คุณตัดสินใจในสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเองได้ดีค่ะ จะมีคนดีๆเข้ามาหาคุณ ส่วนคนที่ไม่ดีก็จะเดินออกจากชีวิตของคุณไปค่ะ ราศีกัน ดาวเกตย้ายออกจากเรือนวินาศแล้วนะคะ ดวงของชาวราศีกันในช่วงนี้ ถึงแม้ว่าจะยังมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่คุณก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครอง ให้คุณทำบุญกับเด็กนะคะ ราศีตุล ดาวเกตย้ายเข้าไปในตำแหน่งของโชคลาภของดวงของคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเงินทองก็จะไหลเข้ามาดั่งสายน้ำเลยล่ะค่ะ คุณจะเจอผู้ที่มีนิสัยรวยและชะตาของคุณจะพลิกมีความสุข เรียกว่ารับโชคฉ่ำฉลองสงกรานต์กันเลยล่ะค่ะ ราศีพิจิก หลังวันที่ ยี่สิบแปด นี้ ผ่านไปแล้วภายในสองเดือน คุณจะมีโอกาสใหญ่ๆ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกกังวลใจ ก็จะจบไปค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้ของใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ราศีธนู คนราศีธนูในช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าคุณจะเสี่ยงโชค คุณก็คลาดเคลื่อน ติดขัด แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบแปด นี้แล้ว ดวงของคุณจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ คุณจะรวยจากการค้าขายค่ะ คุณจะต้องออกแรงก่อนนะคะ ถึงจะได้เงินมา ราศีมังกร ดาวเกตย้ายเข้าเรือนมรณะ มีบางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกหดหู่ใจค่ะ หรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกปรงตกด้วย ช่วงนี้คุณควรที่จะต้องระวังคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ โดยเฉพาะคนที่ยิ้มต่อหน้า แต่ก็จะหาเรื่องต่อว่าลับหลังค่ะ ราศีกุม ดาวเกตย้ายออกจากเรือนมรณะแล้วนะคะ ดวงชะตาของคุณพ้นเคราะห์แล้วค่ะ คุณผ่านช่วงที่แย่ที่สุดไปแล้ว และคุณจะเจอกับคนที่จริงใจที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณในสองเดือนนี้ค่ะ ราศีมีน ดาวเกตย้ายเข้าเรือนอริค่ะ ในช่วงสองเดือนนี้ จะเป็นช่วงที่คุณจะได้ทำอะไรที่ท้าทายความสามารถของคุณนะคะ คนที่ขี้อิจฉาจะพร้อมซ้ำเติมคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ไว้หมอดูโอป้าค่ะ เรามาต่อกันที่ดาวพระเกตุย้าย ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ แล้วจะมีผลกระทบอะไรบ้างนะคะ ดาวเกตหรือดาวพระเกตุเมื่อย้ายแล้วทำไมถึงเป็นหนึ่งในดาวที่ถูกจับตามอง ในทุกครั้งที่มีการย้ายราศี ถึงแม้ว่าดาวเกตจะเป็นดาวที่ไม่ได้เป็นดาวใหญ่นะคะ ที่เป็นหนึ่งในสามดาวตีเทพนะคะ ดาวพระเกตุจะมีนัยยะซึ่งแปลได้ตามหลักโหราศาสตร์ว่า คนบ้าหรือคนผิดปกติ ความผันผวนหรือความวุ่นวาย ความกังวล ความผิดปกติ ผิดธรรมชาติ เหนือธรรมชาติ หรือสัมผัสที่หก หรือเทพ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือการเดินทางไกล การเดินทางไปต่างประเทศ หรือโหราศาสตร์ หรืออิทธิฤทธิ์ก็ได้ ฟังแบบนี้ฟังดูเหมือนจะไม่ค่อยดี แต่ไม่ใช่นะคะ เพราะนอกจากความหมายดังกล่าวแล้ว ยังเป็นดาวที่เมื่ออยู่ร่วมกับดาวอะไรก็จะส่งผลให้กับดาวนั้นๆมีคุณภาพในด้านดีหรือร้าย ตามพลังงานของดาวนั้นเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณด้วยนะคะ อย่างเช่นรอบนี้จะส่งผลกระทบกับดาวอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ เมื่อดาวเกตย้ายจากราศีกันเข้าราศีสิงห์ และได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด อิทธิฤทธิ์ของท่านก็จะมีมากเมื่ออยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ โดยจะส่งผลให้มีชื่อเสียงเกียรติยศศักดิ์ศรี เป็นผู้นำมีหัวหน้าได้ตำแหน่ง โดดเด่นค่ะ สอง ดาวจันทร์ เมื่ออยู่คู่กับดาวจันทร์ก็จะส่งผลให้ช่วงนี้มีเสน่ห์แรง สวย หล่อ อารมณ์ดี อ่อนไหว น่ารัก ซึ่งจะอยู่ในเรือนภพที่เป็นคุณนะคะ แต่หากอยู่ในเรือนภพเสีย ก็จะทำให้คุณเกิดมีศัตรู หรือโดนอิจฉา หรือทำให้เราเองก็ขี้น้อยใจ เกิดความรู้สึกอิจฉาชาวบ้าน ช่วงนี้ก็จะใช้เงินไปเรื่อยค่ะ สาม ดาวอังคาร ดาวอังคารจะส่งผลให้คุณเป็นคนมีบารมี มีอำนาจน่าเกรงขาม ทำให้ผู้คนเกรงใจคุณ และคุณจะขยันเลยนะคะ ในช่วงนี้ แต่หากอยู่ในเรือนภพที่เสีย ผลกระทบด้านเสียจะส่งผลให้คุณอารมณ์เสียง่าย และมุทะลุนะคะ สี่ ดาวพุธ เมื่อดาวเกตเข้ามาอยู่ร่วมกับดาวพุธจะส่งผลให้มีวาทศิลป์เป็นเลิศค่ะ ฉลาดไหวพริบดี ไม่ว่าจะพูดอะไร โชคเข้าข้างไปหมดเลยนะคะ คำพูดคำจา เจรจาก็จะสำเร็จค่ะ นั่นหมายถึงอยู่ในเรือนภพที่เป็นคุณนะคะ แต่หากอยู่ในเรือนภพที่เสีย ก็จะมีผลกระทบด้านเสียส่งผลให้ความคิดมันตื้อๆ และคุณจะคิดอะไรไม่ค่อยออก พูดกับใครก็จะผิดหูเขาไปหมด เอกสารการประสานงานจะผิดพลาด ทำให้มีปัญหาสารพัดเลยล่ะค่ะ นัดหมายอะไรกับใคร ก็อาจจะคลาดเคลื่อนนะคะ ห้า ดาวพฤหัสบดี จะส่งผลให้คุณเด่นมากในเรื่องของวิชาความรู้ความสามารถ และคุณจะเนื้อหอม เรื่องของคนอยากเข้ามาหาคุณเพื่อปรึกษา ส่วนผู้ใหญ่ก็จะให้การอุปถัมภ์คุณเมตตาส่งเสริมค่ะ นี่อยู่ในเรือนภพที่เป็นคุณนะคะ แต่หากอยู่ในเรือนภพด้านเสีย ก็จะส่งผลให้คุณเป็นคนที่มีความรู้แต่ถูกมองข้าม เป็นคนที่มีวิชาท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดนะคะในช่วงนี้ หก ดาวศุกร์ จะส่งผลให้ความรักของคุณหอมหวานแจ่มใส เงินทองก็เข้ากระเป๋า มีโชคด้านความรักและการเงิน หน้าตาคุณก็จะผ่องใส ช่วงนี้คุณจะแต่งตัวเก่งเป็นที่ต้องตาต้องใจใครต่อใครเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าหากอยู่ในเรือนภพที่เสีย ผลกระทบจะส่งผลให้คุณเป็นคนที่ใช้เงินเก่ง และ และเจ้าชู้โดยไม่รู้ตัว ลืมตัวลืมเก็บนะคะ เข้าสังคมมากเกินไป และอาจจะเกิดผลเสียเมื่ออยู่ในสังคมในช่วงนี้ค่ะ เจ็ด ดาวเสาร์ เมื่อจับคู่กับดาวเกตแล้ว จะกลายเป็นประธานด้านบาปเคราะห์นะคะ แต่คุณก็ไม่ต้องตกกระจายไปค่ะ ยังมีด้านดีอยู่ จะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในด้านของที่ดิน หรืออสังหา หรือเกษตรกรรม กสิกรรม และมีหลักฐาน มีความมั่นคง มีความอดทนตั้งใจจริง ในการทำการสิ่งใดๆ แต่หากอยู่ในเรือนภพเสีย ผลกระทบก็จะส่งผลให้ช่วงนี้ กลายเป็นคนที่คิดมาก เครียดง่าย ไม่ค่อยอดทน มองโลกในแง่ร้าย และขี้ระแวง ไม่ว่าใครก็ไม่ดีไปหมด แม้แต่ตัวคุณเองนะคะ แปด ดาวพระราหู จะส่งผลให้คุณเป็นคนกล้าหาญกระฉับกระเฉง มีไหวพริบดี และพลิกแพลงออกมาเป็นเงินเป็นทองได้ดีค่ะ แต่หากคุณอยู่ในเรือนภพที่เป็นเสีย ผลกระทบด้านเสีย ส่งให้ชีวิตของคุณอาจจะต้องเจอกับเรื่องวิบัติ เรื่องที่ไม่คาดฝันด้านแย่ๆ อาจถึงขั้นหลงทางหลงผิดพาชีวิต ไปเลยก็ได้นะคะ สุดท้าย ดาวมฤตยู จะส่งผลให้ช่วงนี้มีเซนส์ดีนะคะ พรสวรรค์ที่แอบซ่อนอยู่ก็จะออกมาเลยล่ะค่ะ อยู่ๆก็จะชอบค้นคว้าหาความจริงอะไร ไปแบบแปลกๆ หรืออาจจะเปลี่ยนไปสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ เข้าใจอะไรก็ง่ายขึ้นค่ะ หรือคุณอาจจะหันมาสนใจในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับเลยก็ได้ ในเรือนภพที่เป็นคุณนะคะ แต่หากอยู่ในเรือนภพเสีย ก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อ การพบเจอกับเรื่องที่พลิกผันจากดีเป็นร้าย หรือเงินทองจะหาความแน่นอนไม่ได้ อาจจะถึงขั้นล้มละลายเลยนะคะ อารมณ์ก็จะไม่ค่อยปกติ และควรจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากให้พระเกศส่งผลให้ดี ก็ควรจะต้องขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือให้มีโชคลาภเข้ามา หากได้ทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้ หรือทำบุญบริจาคโลงศพ ดวงการเงินก็จะเปิด ทำธุรกิจร่ำรวย งานจะเยอะ เงินก็จะปังอย่างแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ